เอาเลยเนาะ ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะพูดดังๆนิดนึงเนาะโม
ได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ น้องโมขาวันนี้มาส่งเพื่อนละมาส่งพี่ละรู้สึกไงบ้างเอ่ยค่ะ
ค่ะ ก็เมื่อกี้ก็ เดินเข้าไปคุยกับพี่อยู่ค่ะที่หน้าโรงพี่แล้วก็คุยกับเขาว่าเออหนูมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะคือช่วงเช้าได้ไป งานช่วงเช้าไหมคะ
พอดีช่วงเช้าโมดูแลฝั่งแม่ออสแม่พวกแม่แม่ผู้ใหญ่ก็เลยต้องมาพร้อมกับแม่แม่นะคะ
อืม อืม
เลยไม่ได้ไปค่ะ
ค่ะบอกอะไรพี่คะบอกอะไรพี่โม
ก็บอกเขาว่า เออ หนูมาส่งแล้วแล้วก็อยากให้พี่สบายใจเพราะว่าตอนนี้หนูว่าทุกอย่างก็ กระจ่างขึ้นมากแล้วในแง่ของหนูนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้รอความเป็นธรรมด้วยค่ะ
ค่ะตลอด3 เดือนที่ผ่านมามันมีหลากหลายอารมณ์มากทั้งเรื่องคดีทั้งเรื่องความรู้สึก
อย่างล่าสุด
อย่างล่าสุดก็มีเรื่อง
ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเรา
อืมอืม
เรื่องโทรศัพท์อะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ได้ทราบแล้วอะนะคะอย่างเรื่องโทรศัพท์โมก็ทราบแล้วค่ะว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ เรื่องของเพจก็ดีใช่ไหมคะเพจอะไรนะ
เพจเมลอน Official
เมลอน Official อันนั้นก็เป็นข้อมูลที่เราก็รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าก็ได้มีทาง ก็ได้มีการ contact ไปเช่นเดียวกันเหมือนกันค่ะ เราไม่ได้
ค่ะ
contact ไปสิเขา contact มาหาโม
อ๋อก็คือ
เขาว่ายังไงมั่งฮะเขาติดต่อมาว่ายังไงมั่ง
เยอะมากเลยค่ะก็ เราได้ดูต่างๆว่าจริงไหมอันนี้จริงไหมอันนี้จริงไม่จริงหลักฐานมีอะไรบ้างซึ่งบางอย่างทางนั้นเขาก็ยังกู้อยู่อะนะคะแต่ว่า โมได้เห็นกับตาตัวเองแล้วค่ะว่าเป็นเครื่องพี่จริงหรือว่าไม่จริง
ค่ะ
แสดงว่าโมได้เห็นมากกว่าที่เขาปล่อยออกมาแล้วใช่ปะ
โมรู้ว่า
ใช่ไหม
โมมองว่ายังไงเพราะบางคนจะมองว่าเอ๊ะตกลงว่าเพจนี้หรือโซเชียลเนี้ยทำมาเพื่อตกลงช่วยหรือทำลาย
อ่ะ
ก็
โมกันแน่
เป็นไปตามที่เขาพูดแหละค่ะเพจ Melon Official ที่มีคนตาม1.4 ล้านกว่าๆนะคะ ก็คนนี้เป็นคน ทำขึ้นมาใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นใคร
ถ้าพี่ถามแล้วที่หนูพอตอบได้เนาะแสดงว่าน้องโมรู้ว่าใครเป็นคนทำ
ค่ะ รู้ค่ะ
แล้วได้บอกเรื่องนี้กับตำรวจหรือใครไหมคะ
ถ้าในทางตำรวจไซเบอร์ซึ่งมันต้องมีผู้เสียหายใช่ไหมคะ
อ๋อ
ทีนี้ไม่มีผู้เสียหายทางตำรวจไซเบอร์ก็ทำอะไรไม่ได้ ตามกฎหมาย
แต่ว่า
อันนี้ที่โมทราบมา
ถ้าหนูรู้หนูได้บอกเขาไหมว่าให้หยุด
เราก็มีการบอกแล้วนะคะว่าบางอย่างขอให้อยู่บางอย่างขอให้อย่าปล่อยได้ไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ มีการพูดคุยกันค่ะแต่ก็ นั่นแหละค่ะพี่
ขอคำถามเดียว
เนี่ยเดี๋ยวหนูโดนด่าอีกหนูพูดไม่หมดเห็นไหม
ไม่ขอคำถามเดียวว่าอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกคะ
อยู่เมืองไทยไหมคะโม
อะไรนะคะ
อยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกเออคนที่ทำ
คนที่ทำอะค่ะคนที่ทำอะค่ะ
ตอบไม่ได้อะขอโทษค่ะหนู
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
และส่วนตัวโมเองโมเชื่อว่าเขามาช่วยหรือเขามาปั่น
แล้ว
ถามว่า ถ้าจะปั่นเพื่อให้เรื่องไม่เงียบก็เราก็ปล่อยให้เขาทำแต่ว่าถ้าเกิดเขาจะปั่นแล้วพี่เราเสียหายเราก็มีการขอไว้ว่าเราไม่อยากให้พี่เราเสียหายถ้าเขาจะปล่อยออกมาเพื่อหาความจริงก็ขอให้มันเป็นหลักฐานจริงๆที่มาจากเครื่องพี่เราจริงๆซึ่ง หนูมีการเอาอีกไลน์หนึ่งเพื่อ add ไลน์หนูมาแล้วหนูก็ขอดูเครื่องแล้วจริงๆขอดูอัลบั้มต่างๆรูปภาพต่างๆหนูขอดูทั้งหมดแล้วค่ะ
แล้วกับภาพ
เรากังวลเรื่องภาพ
ล่าสุดอะจ๊ะที่ว่าเหมือนแบบว่าภาพที่ไม่ดีที่ส่งไปหากติก
เออที่ไปที่เป็นข่าวอะค่ะ
ก็หลังจากที่ส่งให้พี่ติ๊กก็คือหนูเนี่ยแหละค่ะ
หนูก็ได้เห็นภาพนั้นเหรอ
ก็หลังจากที่โทรหาพี่ติ๊กก็คือโทรมาหาหนูไง
อ๋อโทรถัดมา
แต่จริงๆเขาชี้แจงในเพจด้วยว่าจริงๆไม่ใช่เป็นเขาที่ปล่อยรูปที่เพจ
เมื่อวานเขาโทรมาตอนประมาณบ่าย
ก็ถัดจากพี่ติ๊กเลย
2:39ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีความกังวลเรื่องภาพไหมคะ
วิดีโอคอลมาค่ะ
เรา
ของพี่ติ๊กเป็นภาพนิ่งปะคะ
เขาบอกเป็นคลิป
เป็นคลิปเป็นคลิป
เป็นคลิปค่ะ
โมกังวลเรื่องนี้ไหมว่ามันจะมีภาพที่ไม่เหมาะสมกว่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่
เราขอเขาแล้วค่ะขอแล้วแล้วก็มีการตกลงกันแล้วเรียบร้อยค่ะ
เราเชื่อใจเขาได้ใช่ไหมว่าเขาจะไม่เราจะเขาจะ
ตอนนี้มันเชื่อใจใครไม่ได้หรอกอันนี้หนูยอมรับ
ทำตามที่เราห้าม
อืม
แต่ว่า เราก็ทำเท่าที่เราทำได้อะค่ะ
โมถ้าหลังจากนี้ตำรวจไซเบอร์เขาแบบ พูดคุยกับเราเรายินดีไหม
ให้ข้อมูล
ให้ข้อมูล
หนูคุยมาตลอดเลยตำรวจไซเบอร์เนี่ย หนูคุยของหนูมาตลอดแต่ว่าเขายังไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะทำได้ก็เพียงเท่านั้นเองค่ะ
ต้องมีคนไปแจ้งความ
เพราะว่ามีคนร้องทุกข์
หายหรือรอทางญาติของโมไปแจ้งความใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ม
ซึ่งคนที่ทำได้
ตอนนี้ใครีทำใครที่ทำได้
มันก็เกินอำนาจหน้าที่เขาพี่ก็ต้องเข้าใจตำรวจ
ใครมีอำนาจ
ทางตำรวจไซเบอร์ด้วย
ในการไปร้องทุกข์ตรงนี้ได้อะคะโมคุณเจ้า
คำนาทางทำได้
ครอบครัว
หน้าที่บอก
อ๋อครอบครัว
ใช่ค่ะ
พี่ขออีกคำถามหนึ่งเนาะ
ได้
หนูพอรู้ไหมว่าโทรศัพท์
อันนี้คือตอบเยอะมากเลย
ไม่โทรศัพท์มือถือโมอยู่กับใครเนี่ยค่ะตอนเนี้ยตอบเท่าที่ตอบได้
ตอบไม่ได้จริงๆค่ะขอโทษด้วยค่ะ
แต่หนูรู้
โมแต่โมรู้ไหมว่าโทรศัพท์มันไปอยู่กับคนคนนั้นได้ยังไง
คือ
รอให้พวกเขาออกมาบอกเองดีกว่าเพราะว่าหลายๆอย่างตอนนี้ก็พูดกันเองออกมาแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ
แสดงว่าจะมีทางฝ่ายที่ได้รับมือถือไปออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนเหรอครับโม
แสดงว่าตอนนี้
หนูไม่แน่ใจว่าเขาจะออกมาหรือไม่ออกมาแต่ว่า ใครที่ หนูไม่รู้ว่าใครที่เอาโทรศัพท์ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเขาน่าจะเป็นคนพูดกันออกเอง ซึ่งตอนนี้ก็มีการพูดแล้วนี่คะไม่ใช่หรอคะ
เอาล่ะก็โยงตามข่าวเนาะ
เห็นตอนนี้ถ้า
เออให้พวกพี่ไปย้อนดูเอง
ว่ากันตามข่าว
แสดงว่า
แต่หนูว่าเขาพูดกันแล้วนะคะ
ถ้าไม่มีใครร้องทุกข์ถ้าคุณแม่ไม่ทำอะไรค่ะเรื่องนี้ก็จะจบไปแบบนี้เหรอคะโมเราคิดว่ายังไงเอ่ย
ตอนนี้หนู ขอทางนั้นแค่ว่าวันนี้มันเป็นวันของพี่จริงๆเราอยากส่งพี่จริงๆแล้วเดี๋ยวเสร็จงาน
อ่าอ่า
เราค่อยขอคอนแทคเขาไปใหม่ค่ะ
โอเคอ่ะ
พี่โมคะ ไอพวกภาพคลิปต่างๆที่เขาส่งมาเนี่ยมันพอจะมีอะไรที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีได้ไหมอ่ะ
มันจะคลี่คลายได้มากขึ้น
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอะคะ
ไม่เกี่ยว ต่อให้อยู่ในคดีก็เบามากเอาผิดใครไม่ได้อยู่ดีค่ะ
เอาล่ะพวกพี่งงหมดแล้วค่ะ แล้วพวกพี่ก็ขอบคุณโมแล้วล่ะค่ะ
อย่างงกับหนูนะหนูขอโทษแบบหนูไม่รู้จะพูดอะไรหนูแบบ
ขอบคุณโมอ่ะ ใช่เข้าใจเข้าใจเข้าใจพวกพี่ก็ถามตามหน้าที่ตามหน้าที่เนาะอ่ะหมดแล้วแหละปล่อยน้องไปเถอะ
โอเคเนาะขอบคุณนะคะ
นี่ก็เป็น บรรยากาศนะคะการให้สัมภาษณ์ค่ะของ